หอยลายผัดพริกเผาจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำมัน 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 ผัดพริกกระเทียม ใส่หอยเลยจ้ะพี่น้อง ขณะรอ น้ำพริกเผา น้ำมันหอย น้ำปลา นมสด น้ำตาล ละลายพริกเผาจ้ะพี่น้อง กับเครื่องปรุง ละลายพริก เผาเครื่องปรุงใส่ ถ้วย อย่าใส่น้ำเยอะนะจ๊ะ หอยมันมีน้ำอยู่ เทลงไปเลยจ้ะ พริกซอย ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ปิดฝาสักพัก เปิดฝาแล้วใส่โหระพาจ้ะพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า หอยลายผัดพริกเผาแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง อาหารเย็นนี้ ทำค่ำค่ะ ทำเสร็จแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย มาซิมเบิ้งพี่น้อง ซิมเบิ้ง เข้มข้นเข้มข้น วันนี้มีไข่เจียว ชะอมไข่เจียว น้ำพริกกะปิจ้ะ อาหารเย็นจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ ผัดหอยลาย หอยลายผัดพริกเผาจ้า เข้มข้นจ้ะ เพราะว่ามีเผาแล้วก็นมสดนะจ๊ะ แซ่บดูดน้ำ ซดน้ำพี่น้อง หอมใบโหระพา หอยลายเรา หอยลายไม่มี พวกกันทรายพวกดินนะจ๊ะ พอล้างดีๆ ล้างให้สะอาดจ้า แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บเพราะว่าของบางทีของนานๆกินเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้กินบ่อยนะคะ กินบ่อยๆก็สิเป็นเมนูพวก อีสานพี่น้อง พวกส้มตำ พวกแกงลาวๆของแกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกง ลาวๆพี่น้อง น้ำพริกผักลวกสั่น กินบ่อย พวกนี้ก็จะนานๆกินครั้งค่ะ นึกอยากค่อยกิน อร่อยค่ะพี่น้อง กินด้วยกันจ้า วันนี้แม่ตุ๊กเอาเมนู หอยลายผัดพริกเผานมสดมาฝากกันจ้าพี่น้องจ้า ทำทานนะคะ บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องมื้อนี้ สั้นๆจ้ะ คลิปสั้นๆมื้อนี้จ้า เอาแค่เมนูหอยลาย พอดีทำเป็นอาหารเย็นวันนี้ก็เลยเอามาฝากพี่ๆน้องๆกันนะ พร้อมจ้ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กระดิ่งติดตามให้ MAMATUKCHANNEL ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆดีๆ มีคุณภาพมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ พี่น้องป้องปายกันจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ เมนูหน้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะ